สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้เนื้อมาจ้ะพี่น้องจ้า ซอยจุ ตับหวานสบาย ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง เนื้อ ได้อันนี้มาพร้อมพี่น้อง ปักน้ำต้มแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบจ้า ว้าวพี่น้อง
อืม
อืม
พูดอะสิอืม
ใส่ไปเลยพริก
ผักขี้ริ้วห่อพริกป่ะแม่
ไม่ อืม
นี่
แซ่บ
ใส่มีดด้วยจ้ะ
มาถึงนะลองขอ
เอ้า ซอยเสร็จแล้วป่ะ
ฮะ
เอานี่ลงก่อนเนี่ย
อืม
จ้ะ เอาเนื้อก่อนเนาะ
ไอ้
เนื้องามพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเลย ร้อนห้องเนาะ เอาไว้ไหมจ๊ะ
จ้า อืม
เป็นไง
เสียบ จุถาก่อนเลยจ้ะ ซอยบางๆนะพี่น้องมันเสียบ
จุดได้เลย
เอา เอาตับปะ ไปซอยเนื้อเดี๋ยวก่อน ซอยเนื้อไว้ซอยไล่ตัดเนาะพี่น้องมันก็สิอย่างไง เอา นี่
อันนี้อันนี้บ่ต้องเลย
เอาตับจ้ะพี่ตับตับตับ ตับใหม่ๆสดๆอยู่ที่พี่น้องจ้ะ คุณ เอาเลยแม่ ห่อตับเลยจ้ะ
เป็นไหนพี่น้องว้า งามคัก
เอาพอดีกินนะพี่น้อง เสียบ
มันจะคำดูตอนนี้ไงน่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวจ้ะ เอาสั่น
ว้ายพี่น้องว่ะ
มาพี่น้องจ้ะ
อืม
เยี่ยม
กระโดน น่ะ มันกระโดนจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ย
ใส่ไปเลย
เอา
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
กินจ้ะ
เสียบๆเหมือนกัน
อันนี้ ผักเอียงก่อนเนาะ หยอดผักใส่
ยอดยอดผักไส้จ้ะ เนาะ พันตับ
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษขออภัยผู้พี่น้องผู้บ่กินดิบด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้บ่กินดิบด้วยจ้ะ
<laughs> เนื้อ กับตับ อืม เอ้า น้องก็สอนมาอยู่
เนี่ย
น้อง คนๆจ้ะ คนเลย เอาวันนี้ได้สอน สดแล้วบัดนี้จ้ะ ใส่ไปเลย อื
เพียขมแซ่บ
ม
ใบเลื่อยพี่น้อง หอมเปรย์ แซ่บ
มาละ มา
อืม
ซอยสิเลย
เอาไหนมันออกมาพี่น้อง
แม่น
เสียเลยจ้ะ
เอาออกเลยพี่น้องกินแบบถนัดเท่านี่แหละจ้ะบ่บ่บ่กัดนี่หรอกจ้ะ
ใส่ตับ
บ่บ่กัดกรอบหรอกจ้ะพี่น้อง
อืมขาดลงไปพี่น้อง
ใส่ไปเลย
แม่นหยัง
ดีนะจังดูมีเสือมีสาดอยู่นะจ๊ะ
แม่นหยัง ตกตุบรถ
อ้าว ว่าตัว แม่นมักง่ายคักเนาะที่ว่าดิเนาะโอ้ขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย มันจะ มันจะหนักเนาะจะสิว่าจังใด แม่นบ่แม่
จ้ะ
เอา
อืม
โอ้กินข้าวบ่ได้ฮอดกินฮอดข้าวอยู่ หาตับเหรอ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย กูก็ไป ว่า
อืมอืมแซ่บมาก
อืม อืม อย่างว่าไง
มาซอยนี่กินเลยนะ
อืม
ปากน้ำจ้ะ
อืม
อืมขอบคุณจ้ะ พี่น้องจ้ะพันตับกันจ้ะ
มา จบไม่ออกกัน
เอาออกนู้นนี่จ้ะ
อืม
จ้ะ
ใช่ละ ไม่ปากน้ำพี่น้อง อันนี้ซุปได้จากปากน้ำ น้องก็ว่าเอ้ากินดิบหมดซุอย่างอะคือจังบ่กินดิบมันบ่แม่นจังซั่นเด้จ้ะปากน้ำมันแข็ง แม่นบ่แม่
จ้ะ
อันนี้ก็ หั่นตอนบางๆจ้ะ เพื่อว่าให้ได้กินง่าย นะ
อืม
ขึ้นมานี่
อืม
ลงหรอ เห็นบ่พี่น้อง เอาตั้งใส่ห้อยใส่ผักโหลดมันง่าย
ปากน้ำพี่น้อง <coughs> ปากน้ำต้ม
ลงไปละ
จ้ะ
จ้าไปละ ยังไม่กินผัก เพี่พี่ของใครใช่ครับ ก็ของข้างเนี่ย อ่ะ ก็โดนนี่ฝาดอยู่นี่ มา
จ้ะ
ฝาดดู ฝาดอยู่จ้ะ ปากน้ำนะพี่น้องเอ้ย ไปว่าตรงน้ำ
เพราะว่าเลยจ้ะ อืมแซ่บครับ
พันตับ พันเข้าไป หอมบัวใส่พี่น้อง
ม่วนม่วนม่วนนะ
โอ้ยเขาเลย
พี่น้องแซ่บ
มาแม่
จ้ะ โอ้ย มามาละ
เฮ้ยแม่ เดี๋ยว จับจ้ะ
จ้ะ
มึงหน่อยสิปานหมากปานน้ำอีก ทิกไปทิกมาอยู่ที่เราเอา หยับถ้วยแล้วเนี่ยจ้ะ โอ้พี่น้องแซ่บ
จ้ะ
แซ่บจ้ะ
สดพี่น้อง
แต่เลียดมาอยู่แต่บ่กินเลียดจ้ะ ซอยจุเนาะ โดนกินเทีย ช่วงเนี้ย บ่ได้นำกันเลยพี่น้องแต่ก็กินได้อยู่จ้ะ มันบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะ
จ้ะ
สับตำจาง
ซับจางบ่แม่
เอาต่างมา
เอาน้ำจิ้ม
สีกินโลดจ้ะ
ยกไปยกมาอยู่เลยเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ
กินข้าวเคียงมันแซ่บ
จ้ะ
ซอยไปนำกินไปนำ
กินได้อรรถรสนี่ต้องซอยไปกินไปเนาะจ้ะ มันก็แซ่บ ผ้าขี้ริ้วพันเนื้อเด้อบาด
ใส่ถาดเขียวมาดิพี่น้อง ห้องห้องห้องเขียง อืม อืม งามคักจ้ะ เอาอีกบ่แม่
จ้ะ
ซอยอีกบ่
ซอยจ้ะ
เบิ่งทางจ้ะ บ่เบิ่งบ่ได้อั่นเพราะว่ามันเป็นริ้วทางเดียวกันบ่ซอยจ้ะสิซอยลายตัดจ้ะ เห็นบ่
จ้ะแม่ ลายตัดมันสิกินง่ายจ้ะ
เจ้าว่าจะซอยต้นใหญ่หลายว่าซั่น เดี๋ยวเด้อ
อืม
ใจเย็นๆ
เนื้อนี่งามคักพี่น้องจ้า
จ้ะ น้ำจิ้มกับคนนะพี่น้อง มามีดมาปาดให้เนี่ยเอา เนื้อแตกแล้วเอามา เอ้ยอย่าว่าเด้อเจ้าคือบ่สีเอาบ่แม่นจังซั่นเด้จ้ะมื้อนี้มันเป็นอันอิหยังก่อ
มันเป็น เป็นพื้นแล้วจ้ะตัวนี้
เป็นพื้นเป็นเนื้อข้างในอ่ะ
เอาบาด
เหนียวกันนี่เพราะว่าบ่เหนียวบ่แล้ว
ได้บ่
เอาพอ
เอา
ซอยกันแล้วเนาะจ้ะ อู้พี่น้องเหงื่อก็ไหล อยู่ใส่รถ
เอาทิชชู่ปะ
บ่จ้ะบ่
เช็ดหน้า
ฮะ เหนียว มันก็คือตรงเป็นจีบมันนี่จ้ะนะ
จ้ะ สุดเลยตัวพี่น้อง
ตัดข้าวพี่น้อง น้ำเฮาบ่มีบ่
มันจ้ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่ โอ้เหงื่อไหลคักเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ โดนมากินเท่านึงพี่น้อง
แม่ ขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินดิบจ้ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมจนจบ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องของแม่เพ็ญ Channel จ้ะพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะ ขอขอบคุณพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ